สวัสดีครับ วันนี้เกษตรสร้างภาพพาทีมงานจากน้องกีและก็น้องหงมาเที่ยวสวนทุเรียนนะครับ มาดูกันว่าทุเรียนบ้านปลื้มเป็นยังไง
ของแท้ของแท้
นี่ครับ ของแท้เขาบอกของแท้
แท้นะครับ
ดกบ่ดกคักดกแน่เอาไปเบิ้ง
ตายตายตาย
นี่ครับ อันนี้ออกปีแรก ถือว่าปีแรกนะครับ ปีที่แรกออกนิดหน่อย
ปีนี้ดกกว่าเก่า
ครับนะครับ
โอ้โห
มายืนหน่อย
ไป
นี่ยืนตรงนี้ป๊าดเอาหันมาลูก
นี่คุณลุงเพิ่นจากหนองหงส์ก็มาชมสวนทุเรียน มีความสนใจอยากปลูกทุเรียนแล้วบาดนี้
อยากปลูกไปแต่เบิ้งโกโก้นี่แหล้ว
อยากปลูกเบิ่งโกโก้อันใจ
เบิ้งไปกับพี่ส่งไปพี่น้องกิน
นี่ครับ
สุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
บักยางคักเลยนี่
จ้างขนาดเลย
ยางขนาดไอ้ต้นนี่
โอ้ยสุดยอดเลย
เป็นปีแรกครับ ทุเรียนปีแรก
ได้นี่ต้องปรึกษาเซียนการเกษตรพวกเขามียามีปุ๋ยเขาสิหูดีกว่าเฮาต้องปรึกษาสูตรขุดขุดขุดรอบๆ
พามาเบิ่งอีกสวนสวนของเสียมันมันนี่ครับ สวนสมใจบ่นี่
พี่น้องมีจักไรโอ้ยมันหลายค่ะ ไร่กลัวเกือบ6 ไร่นี่
6 ไร่
มัน
เฮ็ด
100กว่าต้นเนี่ย
เฮ็ดเมื่อย
อย่างแนวนี้มันคือ
สวนเสียเสี่ยงว่าตัวเองใบงามผ่านมายัง
เสียเสี่ยงก็สิพาไปอยู่
ไม่หลายปีแบบเขาแต่งให้มันเตี้ย
เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาคุณน่ะ
ลูกมาเริ่มมาเริ่ม
โอ้ยอันเนี้ยโอ้ยบ่ต้องไปดอกศรีสะเกษนี่
อยู่จันทร์มันมีแต่สูงสูง
มันเราก็ไม่ดกแบบเนี้ย
เป็นปีสองบ่นี่
แม่นค่ะปีแรกมันเป็นน้อย
ปีแรกเป็นน้อยๆปีนี้หลายขึ้นกว่าเก่า